คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานยาบำรุงครรภ์แบบนี้ที่ให้ประโยชน์สูงสุดกับทารกในครรภ์ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงการรับประทานยาบำรุงครรภ์นะรับประทานแบบไหนที่จะให้ประโยชน์สูงสุดกับทารกในครรภ์นั่นเองค่ะซึ่งยาบำรุงครรภ์นะคะเป็นส่วนประกอบที่มีส่วนประกอบเป็นพวกธาตุเหล็กโฟลิกนะคะโฟเลตนะคะขออภัยหรือว่าไอโอดีนหรือว่าวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่จำเป็นสำหรับร่างกายของคุณแม่ตั้งครรภ์และก็ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ การรับประทานที่ดีที่สุดนะคะก็คือคุณแม่รับประทานโฟลิกก่อนการตั้งครรภ์ได้จะดีมากๆซึ่งถ้ารับประทานได้อย่างน้อยนะคะ3เดือนก่อนการตั้งครรภ์เนี่ยจะดีมากๆคุณแม่อาจจะรับประทานแค่โฟลิกนะคะเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆอย่างเดียวก็ได้ในช่วงก่อนตั้งครรภ์ที่วางแผนจะตั้งครรภ์หรือคุณแม่จะรับประทานยาบำรุงครรภ์ ในช่วงก่อนตั้งครรภ์ก็ได้เพราะยาบำรุงครรภ์เนี่ยมีทั้งโฟเลตนะคะมีโฟลิกมีธาตุไอโอดีนนะคะมีวิตามินและเกลือแร่ต่างๆเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อคุณแม่เริ่มตั้งครรภ์นะคะก็คือให้รับประทานยาบำรุงครรภ์ไปเลยตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคุณแม่คลอดแต่หากคุณแม่ท่านไหนที่มีอาการแพ้ท้องมากยังรับประทานอะไรไม่ได้นะดื่มอะไรหรือว่าทานอะไรเข้าปากก็อาเจียนหรือว่าอ้วกออกมาทุกครั้งแนะนำว่าก็อย่าเพิ่งรับประทานยาบำรุงครรภ์ก็ได้แต่ถ้าดีที่สุดไม่แพ้ท้องแนะนำให้รับประทานยาบำรุงครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะซึ่งยาบำรุงครรภ์นะคะก็มีหลากหลายตัวแล้วแต่ทางคุณหมอพยาบาลที่ฝากครรภ์เนี่ยจะจ่ายให้คุณแม่ตั้งครรภ์นั่นเองค่ะเช่นก็มีโอบิมิน AZ โอบิมิน AF นะคะนาตาลอนนะไตรเฟอร์ดีนหรือพรีนาเมดแบบนี้ก็ได้ก็คือแล้วแต่นะคะทางโรงพยาบาลที่เราไปฝากครรภ์หรือว่าทางคุณหมอที่เราไปฝากครรภ์เนี่ยจะจัดให้เราแต่ดีที่สุดนะคะก็คือจะต้องรับประทานยาบำรุงครรภ์ทุกๆวัน หากคุณแม่ที่รับประทานยาบำรุงครรภ์แล้วนะคะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมไม่สุขสบายท้องหรือบางคนมีอาการเหมือนแพ้ท้องเลยรับประทานทันทีก็เป็นไงอาเจียนออกมาทันทีอันนี้คุณแม่ควรที่จะแจ้งแพทย์นะคะที่เราฝากครรภ์คุณหมออาจจะเปลี่ยนยาบำรุงครรภ์ตัวนั้นให้บางคนก็มีการแพ้ก็มีสำหรับยาบำรุงครรภ์ สิ่งที่แพ้ก็คือจากส่วนประกอบของยาบำรุงครรภ์คุณหมอก็อาจจะพิจารณาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เพราะว่ายาบำรุงครรภ์บอกแล้วนะคะว่ามีหลากหลายยี่ห้อนะคะแล้วก็ถ้าหากคุณแม่ รับประทานแล้วมีการคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมสมมุติทานตอนเช้าแล้วมีอาการเหล่านี้ไม่สุขสบายท้องมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแนะนำคุณแม่ให้เปลี่ยนเวลารับประทานลองดูนะจากเคยรับประทานช่วงเช้า ให้เปลี่ยนเป็นรับประทานแล้วนอนลองดูนะคะเปลี่ยนจากช่วงเช้าคือเป็นกินแล้วนอนนะคะก็คือเปลี่ยนจากเช้าเป็นก่อนนอนนั่นเองลองดูนะคะลองปรับเปลี่ยนดูแต่ถ้าทำแล้วเปลี่ยนแล้วไม่ดีขึ้นยังมีอาการเหมือนเดิมก็แจ้งคุณหมอนะคะให้เปลี่ยนยา ไม่แนะนำให้คุณแม่หยุดยาไม่ทานยาบำรุงครรภ์เลยตลอดการตั้งครรภ์จะอ้างว่าเป็นเพราะแพ้เป็นเพราะทานแล้วไม่สุขสบายอันนี้ไม่ใช่นะคะการรับประทานยาบำรุงครรภ์นะคะที่ให้ประโยชน์สูงสุดก็คือรับประทานวันละ1เม็ดนะคะตามคำแนะนำของคุณหมอแนะนำว่าทานเวลาไหนก็ได้จะก่อนอาหารหลังอาหารนะคะหลังเช้าหลังเที่ยงหลังเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ให้คุณแม่รับประทานนะคะ1เม็ดแล้วก็ตามคำแนะนำของคุณหมอสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีปัญหาเรื่องของซีดร่วมด้วย แต่หากคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีปัญหาเรื่องของซีดเลือดจางร่วมด้วยคุณแม่ต้องรับประทานยาบำรุงเลือดพร้อมกับยาบำรุงครรภ์ซึ่งยาบำรุงเลือดนะคะคุณหมอจะเป็นคนสั่งให้ว่าคุณแม่รับประทานปริมาณเท่าไหร่กี่เม็ดต่อวัน หากคุณแม่ซีดก็คือความเข้มข้นของเลือดน้อยกว่า 33% นะคะก็คือมีเสี่ยงต่อภาวะซีดคุณหมอก็จะให้ยาบำรุงครรภ์ซึ่งถ้าซีดมากก็อาจจะให้ยาอาจจะเป็นรับประทานวันละ2ครั้งนะคะหรือ3ครั้งก็แล้วแต่นะคะแนวทางการรักษาของคุณหมออันนี้คือคุณแม่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอถ้าแค่ ไม่ซีดนะคะก็ทานแค่ยาบำรุงครรภ์อย่างเดียวถ้าซีดร่วมด้วยก็รับประทานทั้งยาบำรุงครรภ์แล้วก็ยาบำรุงเลือดพร้อมกันเลยแล้วก็การที่จะรับประทานยาบำรุงครรภ์หรือบำรุงเลือดให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็คืออย่าทานพร้อมนมหรืออย่าทานพร้อมยาแคลเซียมที่คุณหมอจ่ายให้นะคะดีที่สุดคือให้ห่างกันอย่างน้อย2ชั่วโมงสำหรับการรับประทานยาบำรุงครรภ์ที่ไม่พร้อมกับนมหรือว่าแคลเซียมเพราะหากเรารับประทานพร้อมตัวแคลเซียมหรือว่านมนะ ตัวนมหรือว่าแคลเซียมเนี่ยอาจจะไปลดการดูดซึมของยาบำรุงครรภ์หรือยาบำรุงเลือดนะคะทำให้เราได้รับยาจากการบำรุงครรภ์บำรุงเลือดเนี่ยไม่ได้ประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นเว้นอย่างน้อย2ชั่วโมงนะคะคุณแม่เนาะ แล้วก็ หากคุณแม่ บางคนนะคะรับประทานยาบำรุงครรภ์ไม่ได้นะคะหรือบางคนมีน้ำหนักเยอะบางคนก็บอกว่าตัวเองอ้วนแล้วบางคนก็บอกว่ากลัวลดน้ำหนักหลังคลอดไม่ได้ยิ่งคุณแม่ ตั้งครรภ์วัยรุ่นบางคนนะคะไม่ทานเลยยาบำรุงครรภ์กลัวตัวเองอ้วนกลัวตัวเองลดน้ำหนักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะการรับประทานยาบำรุงครรภ์เราไม่ได้ทานเพื่อที่จะให้ตัวเราอย่างเดียวเท่านั้น ดูแลนะคะ เพิ่มสารอาหารวิตามินเกลือแร่ต่างๆ ให้กับทารกในครรภ์ด้วยนะ ลูกของเราเกิดมาจะได้เจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นยาบำรุงครรภ์ควรที่จะรับประทานนะคะ ยกเว้นว่ามีข้อห้ามหรืออยู่ในคำสั่งคำแนะนำของคุณหมอ อันนี้คือแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมออีกทีนึง หากมีปัญหาอาการอะไรที่คุณหมอห้ามทาน ต้องทานอย่างน้อยวันละ 1 เม็ดนะคะ จะเวลาไหนก็ได้นะคะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ในเรื่องของการรับประทานยาบำรุงครรภ์บำรุงเลือด และก็แคลเซียมอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ